ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป ดาวจะเต็มฟ้า ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ขอให้ดาวทุกดวง และฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว แม้ต่างความคิดชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกรา ต้องมีคะแนนจะยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่า จะอยู่เป็นคนสุดท้าย และฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันนั้นนะเพียงใดก็จะรับมันจะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝัน ก็ทำไปตามหัวใจ เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดจริงๆครับวันนี้
ครับผม
ก็วันนี้นะครับเป็นการรวมตัวครั้งแรกของเรา4คนเลยนะครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับ
เรียกว่าเป็นงานออกงานครั้งแรกเลยใช่
ใช่ครับก็อยากจะต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ ที่บูธของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับในวันนี้นะครับ
ครับผม ก็ก่อนอื่นก็แนะนำก่อนนะครับพวกเรารู้จักกันหรือยังเอ่ยพวกเราเดอะสตาร์ 8ครับ
รู้จักกันยัง
ครับผม
โอเคครับเริ่มต้นที่
สวัสดีครับผมแคนครับ สวัสดีครับผมแกงส้มเดอะสตาร์8ครับ
สวัสดีครับผมโดมครับ
สวัสดีครับผมฮั่นครับ
แอปแบลตลอด
ก็จริงๆแล้ว เขามีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะครับธนาคารไทยพาณิชย์แล้วก็มีกิจกรรมดีๆมากมายด้วยนะครับอย่างกิจกรรมหนึ่งครับผมรู้สึกดีใจมาก
ครับผม
กิจกรรมอะไรครับ
ที่ ได้มีส่วนร่วม
ครับกิจกรรมอะไรฮะ
ครับ กินข้าวกับโดมไหมครับ
โอ้โห โอ้โห
กินไหมครับ
มาแรงมาแรง ก็ จริงๆก็ต้องบอกนะครับเรื่องนี้โดมเขาเป็นคนกินเก่งครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ
ครับ ครับ ไม่ใช่คือแค่อยากจะบอกว่าถ้าวันไหนพี่โดมปกรณ์ลำไม่ว่างเนี่ยผมยังว่างอยู่นะ
โอ้โห แต่เดี๋ยวครับพี่ว่าอย่าไปยุ่งกับเขาเลยครับสงสารเขานะ
<laughs>
สงสารเขาสงสารเขา
พี่แรงมาก ทำไมไม่พูดแรงเงี้ย
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะ
พูดแรงมากพี่
อ๋อเดี๋ยวฟังดีๆนะครับถึงผมจะแรงเนี่ยแต่ผมก็แรงไม่ยอมเปลี่ยนปลั๊กครับ
รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงสินะคุณท่านครับ ผมได้ข่าวว่ามุกนี้เล่นหลายรอบมากแล้วนะครับ
เอาละครับ อ๋อบางคนยังไม่เคยเจอไงครับ
ครับ
เอางี้ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย
ครับ
ผมจะส่งเวทีนี้ต่อให้กับน้องของเรานะครับงานแรกยังไงขอเสียงดังๆให้กับน้องแคนนะครับ
เดี๋ยวผมขอจิบน้ำสักหนึ่งนะฮะ